สนับสนุนโดย มองชู รู้ใจเขาเข้าใจคุณ
สืบเนื่องจากองค์กรแอมเนสตี้ได้ออกมาประกาศแคมเปญเขียนจดหมายล้านฉบับถึงทั่วโลกกดดันทางการไทยให้หยุดดำเนินคดีกับรุ้งปนัสยา ซึ่งถือได้ว่าองค์กรนี้เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศ และจงใจที่จะไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศไทย เนื่องจากคำตัดสินหรือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นผูกพันทุกองค์กร อีกทั้งการกระทำของแอมเนสตี้ยังอาจถือได้ว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังและให้การสนับสนุนต่อคนหรือกลุ่มบุคคลให้กระทำการจาบจ้วงสถาบันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ล่าสุดนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีแสดงความเห็นด้วยกับนิด้าโพลที่สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องการควบคุม เอ็น จี โอ โดยประชาชนส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบสองจุดสามหก เห็นด้วยที่หากออกกฎหมายกำหนดให้ต้องเปิดเผยแหล่งที่มาของเงินทุน และร้อยละ ห้าสิบแปดจุดหนึ่งสี่ เห็นว่าที่รับเงินจากต่างประเทศต้องเปิดเผยจำนวนเงินและวัตถุประสงค์การใช้เงิน ขณะเดียวกันประชาชนร้อยละ สามสิบสี่จุดเจ็ด ยังอยากให้การออกกฎหมาย เอ็น จี โอ ห้ามทำกิจกรรมที่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐ และก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคมนายเสกสกลกล่าวว่า ดังนั้นเป็นการแสดงให้เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่มองว่ายังมี เอ็น จี โอ บางองค์กร อาจมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงหรือสนับสนุนการเคลื่อนไหวของม็อบกลุ่มต่างๆอยู่ ประชาชนจึงอยากให้ออกกฎหมายเพื่อควบคุมกลุ่ม เอ็น จี โอ เหล่านี้ เพราะเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและประเทศชาตินายเสกสกลยังมองว่า เอ็น จี โอ ที่ช่วยเหลือประเทศชาติและประชาชนที่แท้จริงก็ยังมีอยู่ และ เอ็น จี โอ ที่มาจากต่างประเทศเข้ามาสนับสนุนการเคลื่อนไหวต่างๆเพื่อสร้างความเดือดร้อนในประเทศก็มี ส่วนตัวจึงมองว่าการออกกฎหมายควบคุมถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว ซึ่งหาก เอ็น จี โอ ไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ต้องกลัวกฎหมายใดๆอะไรทั้งสิ้นผมจึงเห็นว่า เอ็น จี โอ ที่เคลื่อนไหวร่วมกับม็อบสามกีบและทำลายความมั่นคงคิดล้มล้างสถาบันเหล่านี้ คือกลุ่มอันตรายที่สุดที่คนไทยส่วนใหญ่ของประเทศที่ปกป้องประเทศชาติและสถาบันเบื้องสูงจะไม่มีวันยอมให้องค์กรเหล่านี้มีที่ยืนเพื่อเคลื่อนไหวก่อความวุ่นวายป่วนบ้านป่วนเมืองเด็ดขาด ประชาชนจึงเห็นด้วยกับรัฐบาลที่จะต้องมีกฎหมายมาควบคุมกับ เอ็น จี โอ เถื่อนๆให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทยในสิ้นเดือนมกราคมนี้ผมและพี่น้องประชาชนที่ได้ลงชื่อขับไล่ เอ็น จี โอ Amnesty ได้ครบ หนึ่ง ล้านรายชื่อเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายชื่อให้ถูกต้องชัดเจน จากนั้นผมและคณะจะนำรายชื่อ หนึ่ง ล้านรายชื่อไปยื่นต่อหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบให้ดำเนินการตรวจสอบ Amnesty อันดับแรกจะไปยื่นต่อกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยที่เป็นนายทะเบียนเพื่อให้เร่งรีบเพิกถอนใบอนุญาตให้องค์กรนี้พ้นสภาพเพราะทำผิดหลายประการไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขระเบียบในการยื่นขออนุญาตจดทะเบียนเอาไว้ เมื่อกรมการปกครองเพิกถอนใบทะเบียนแล้วเท่ากับว่า แอมเนสตี้เป็นองค์กรเถื่อน ใครเคลื่อนไหวอ้างชื่อองค์กรเถื่อน ก็จะต้องรับผิดชอบตัวเอง และตนจะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด ไม่ยอมให้ใครอ้างองค์กรเลวๆที่ทำลายความมั่นคง ทำลายสถาบัน ได้มีที่ยืนบนผืนแผ่นดินไทยอย่างเด็ดขาด